สวัสดีค่ะกอล์ฟค่ะเภสัชกรหญิงปัทมาบุญรำลึกถนอมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ และฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะในทุกช่วงวัยนะคะ โดยเฉพาะวัย สามสิบ บวก สี่สิบ บวก แล้วก็ ห้าสิบ บวกนั่นเองล่ะค่ะ ทีนี้นะคะความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นในบางคนนะคะ จึงทำให้ผู้หญิงแต่ละวัยเนี่ยมีปัญหาที่พบเจอแตกต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ วัย สามสิบ บวกเนี่ยเราก็จะเจอว่าเรามีปัญหาผิวมันรูขุมขนกว้าง หรือว่ามีอาการปวดประจำเดือนนะคะ แต่ว่าวัย ห้าสิบ บวกเนี่ยจะกลับมีผิวที่แห้งนะคะ มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดอย่างเช่นความดันโลหิตสูง รวมถึงอาการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาวะใกล้จะหมดประจำเดือน อย่างเช่นอาการร้อนวูบวาบเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงควรจะดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการรับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์เนาะที่ช่วยในการดูแลครบทั้งระบบความงามร่างกายแล้วก็จิตใจเลยค่ะ ในตัวก๊อฟเองนะคะสำหรับที่เราเป็นผู้ที่เราต้องให้ความรู้กับผู้บริโภคนะคะ เวลาที่เราจะเลือกสารอาหารอะไรนะคะ เราจะเลือกจากสารอาหารที่มีงานวิจัยรับรองจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ในสารอาหารเพื่อเธอ Her Best Friend นะคะ จะมีสารสกัดนะคะพิกโนจินอลนะคะ ที่ผสานกับน้ำมันเมล็ดโบลาชนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยที่นอกจากจะมีส่วนช่วยทำให้ผิวแลดูขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ยังมีส่วนช่วยในการลดอาการต่างๆก่อนมีประจำเดือนได้นะคะ แล้วก็อาการปวดประจำเดือนก็ทำได้นะคะ รวมถึงช่วยลดอาการต่างๆของหญิงวัยใกล้หมดประจำเดือนด้วยนะคะ อย่างเช่นอาการร้อนวูบวาบไม่สบายตัวเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในสารอาหารเพื่อเธอนะคะ มีสารสกัดพิกโนจินอลนะคะ ผสานกับนะคะ สารสกัดจากผลทับทิมนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการดูแลเรื่องระบบหัวใจและก็หลอดเลือดนะคะ ส่งเสริมการไหลเวียนของหลอดเลือดนะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้น จึงมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงพวกความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะคะ หรือว่าโรคเบาหวานได้นะคะ เมื่อเราทานติดต่อกันเป็นประจำนะคะ ก็เรามีสารอาหารที่ดีๆแบบนี้นะคะ คุณผู้หญิงหลายๆคนก็โชคดีมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมหมั่นดูแลตัวเองโดยการรับประทานสารอาหารดีๆแบบนี้กันค่ะ